ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเรานำเงิน100 บาทเนี่ยมาลงทุนทุกวันนะครับเป็นเวลา1 เดือนเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นกำไรหรือขาดทุนนะครับ ซึ่งผมก็เลยเปิดรายการใหม่ขึ้นมานะครับเป็นรายการทุนวันละ100นะครับซึ่งเราจะมานำเงิน100 บาทเนี่ยมาเล่นทุกวันนะครับวันละ100 บาทเป็นเวลา30 วันนะครับแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูกันนะว่าจะกำไรหรือขาดทุนนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันแล้วนะครับกับช่องเฮียบอส บินอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่2นะครับกับคอนเทนต์วันละ100นะครับ โอเคก็เป็นเกมใหม่นะของค่าย PP นะเป็นเกม Starlight Princess นะครับ ก็ อยากจะมาลองจัดนะครับเกมมาใหม่เขาว่าแตกแรงนะครับแต่ไม่รู้จะแตกหรือเปล่าเราก็ต้องมาลองกันนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมคล้ายๆกับGate of Olympus นะครับหรือว่าเทพเจ้าซีอุสนั่นเองนะครับก็เป็นรูปแบบเดียวกันเลยนะครับ ต่างกันแค่รูปร่างหน้าตานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรายจ่ายนะครับ ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับก็เป็นตัวแพงตัวถูกนะครับแล้วก็มีคูณนะ เป็นคูณก็เขียวน้ำเงิน ชมพูแล้วก็ส้มนะครับก็จะเป็นคูณเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะสูงสุดก็500เหมือนกันนะ เกมก็ไม่มีอะไรนะมันก็มีเท่านี้นะก็ เกมแนวนี้นะก็ซื้อฟรีสปินนะทุกคน ลุ้นคูณเยอะๆก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับทุกคน ไปลุยกัน
Free spins.
ไปครับ15 free spin นะครับเท่ากับเกม Gate of Olympus เลยนะ
To the stars.
เปิดมาดอกแรกโอ้ยเสียคูณ15ทุกคนสวยงามสวยงามครับเปิดมาคูณสวยๆอย่างนี้ โอ้โหมีสิทธิ์ไม่เกลือเยอะมากนะครับ แต่ว่ามันต้องมีตัวจ่ายด้วยนะ ถ้าไม่จ่ายเลยก็จบนะ แต่ตอนนี้เสียคูณบ่อยมากนะแต่ไม่มีตัวจ่ายเลยนะ
To the stars.
มาอีกแล้วคูณมาอีกแล้วนะโอเคตัวจ่ายมาสวยงามเขียวไหมโอ้โหไม่มีนะ คูณ17แล้วทุกคนตอนนี้ ถือว่าเปิดมาสวยนะครับตอนนี้ก็ต้องการตัวจ่ายแพงๆแล้วก็มีคูณมาซ้ำนะ ไปครับไปต่อนะนิ่งเลยนะ เกมสไตล์นี้เนี่ยเหมือนกันเลยนะ ชอบนิ่งนะครับ 3-4 รอบนะ แต่ว่าวรัวๆนะ แล้วก็รอบสุดท้ายนี้ ต้องแจกหนัก
Cosmic riches.
หนักจริงๆครับคูณมาหนักนะแต่ว่ายับ ยับเลยนะ โอเคทุกคนซื้อฟรีสปินแล้วก็ยับนะคนเหลือ19 บาทเดี๋ยวผมจะหมุนให้หมดเลยแล้วกันนะ เพราะเราจะได้คิดยอดง่ายๆนะเป็นวันละ100ไปเลยนะถ้าเราเสียเนี่ย โอเคเปิดเพิ่มโอกาสไปด้วยนะครับแล้วก็ ปิดบาทแล้วกันนะได้นานๆหน่อย ก็ลุ้นเอาว่าจะเข้าฟรีหรือเปล่านะเผื่อเราจะได้
Meteor blast.
คืนทุนเรานะ วันแรกก็เปิดมาก็ยับแล้วนะทุกคนกับเกม Starlight Princess เนี่ย นิ่งเลยนะนิ่งเลยนะโอเคมาไหลมาเขียวเหลือง สวยงามน้ำเงิน ก็ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรนะครับเป็นสไตล์คอนเทนต์นี้นะครับซื้อฟรีสปินนะ3 วัน ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอเป็นเกมซื้อฟรีสปินเท่านั้นนะครับ ถ้าเกมปั่นเนี่ยคือไม่เอานะครับเพราะว่าผมต้องการเล่นแค่คอนเทนต์อย่างนี้นะตอนนี้ ผมว่าน่าจะแย่นะทุกคนรอบนี้ นิ่งเลยนะ โอ้ย scatter มานะคน มาอีกแล้วเหมือนมันจะมานะ เหมือนมันจะมา ไหมไม่มานะ รอบสุดท้ายทุกคน เรียบร้อย โอเคครับก็เดี๋ยว คลิปหน้าเราไปเจอกันวันที่2นะครับกับเกมนี้นะครับ Starlight Princess นะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนจากผมนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูวันที่2ว่าผมจะกำไรหรือขาดทุนนะครับทุกคนก็กดกระดิ่งไว้นะทุกคนจะได้ไม่พลาดวันที่2นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน